สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแอดยีนสายรูดเช่นเก่าเช่นเดิมนะคะ พี่น้องค่ะหรือว่ายีนชาแนลนะคะ ค่ะวันนี้ก็จะพามาชมแนวทางลาวพัฒนานะคะ ในงวดวันที่ห้านะคะ วันที่ห้าเดือนสี่ปีหกสี่นะคะ กับสูตรสามตัวนะคะ สูตรสามตัวแล้วก็ เจาะสองตัวให้ด้วยนะคะ หากมีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า วันนี้ก็จะมาเจาะสามตัวให้เหมือนเดิมเนาะพี่น้องโอ้เสียดายมากเลยงวดที่แล้วเกือบตรงๆพี่น้องนี่นี่นี่ เลขเจ็ดนี่เลขเจ็ดนี่เป็นเลขสองได้นะพี่น้องนี่หัวคล้ายๆกันเนาะหัวเลขสองกับเลขเจ็ดคล้ายๆกัน เสียดายจริงๆเลยเฉียดไปเฉียดมาพี่น้องจ๋า หนึ่งแปดเจ็ดนี่หนึ่งแปดสองจ้ะพี่น้องจ๋าโอ้ยเกือบเจ๊งเป้งเลยจ้ะพี่น้องจ๋านี่ หัวเลขสองกับเลขเจ็ดหัวคล้ายๆกันนะแต่ไม่มีหาง เสียดายจริงๆเลย ดูวันไหนยินเจาะเบิ้ลเบิ้ลเขาก็ไม่มานะ วันไหนไม่เจาะเบิ้ลนะเบิ้ลก็มา เจาะยากจริงๆจ้ะพี่น้องจ๋าแต่ก็อยาก ก็อยากจะลงให้พี่น้องได้รับชมรับฟังดูไปด้วยกันเนาะแล้วก็ลุ้นๆไปด้วยกันนะคะ ว่า จะเป็นหมูหรือจะเป็นจ่าเนาะ แต่ก็ยังดีนะคะที่ ได้สองตัวล่างเนาะ ก็ยังดีนะคะที่ได้สองตัวล่างเนาะเจ็ดหนึ่งยินเจาะได้หนึ่งเจ็ดนะคะ ยินยินตัดเอาหนึ่งเจ็ดเนาะยินไม่ได้ตัดเอาเจ็ดหนึ่ง ชอบหนึ่งเจ็ดก็เลย ลงหนึ่งเจ็ดให้เนาะนี่เจ็ดหนึ่งก็มีนะคะเจ็ดเจ็ดหนึ่ง อันนี้เจ็ดหนึ่งแปดสองเนาะหนึ่งแปดสองหนึ่งแปดเจ็ด สองยีนไม่มา ตัวเด่นยีนมาไม่ครบจะพี่น้องจ๋าถ้าใคร ใครมีตัวเด่นตัวไหนเนาะมาจับเอาได้นะคะพี่น้องค่ะมาเจาะ เจาะเองได้นะคะตัวเลขในตารางเนาะบางทีตัวเด่นยีนก็มาไม่ครบ เจาะก็เลยไม่เข้าจะพี่น้องจ๋า แต่ก็ยังโชคดีนะคะที่ได้เจ็ดหนึ่งไปทุกสูตรเลยจ้ะพี่น้องจ๋าหนึ่งเจ็ดเนาะยีนเจาะให้หนึ่งเจ็ด ได้ทุกสูตรจ้ะพี่น้องจ๋าสองตัวล่างเนาะถึงจะไม่ได้สามตัวก็ ไม่เป็นไรเนาะก็ยังได้สองตัวล่างอยู่ก็ยังโอเคอยู่นะคะ วันนี้ก็จะมาเจาะสามตัวกับสองตัวบนล่าง สูตรเดียว สูตรเดียวเจาะให้สามตัวสองตัว แบบเจาะเน้นๆอย่างเดียวเลยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ก็คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะชมเพื่อความบันเทิงจ้ะพี่น้องจ๋า ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะชมเพื่อความบันเทิงจ้าลุ้นๆไปด้วยกันนะคะ ติดตามรับชมรับฟังต่อเลยนะคะกับสูตรสามตัวนะคะเจาะเน้นๆอย่างเดียวจ้ะพี่น้องจ้า ตัวเลขในตารางถ้าใครมีตัวเด่นตัวไหนก็สามารถที่จะไป จับใส่เองได้เนาะเดี๋ยวใครจะโชคดีนะคะ งวดวันที่ห้านะคะเดือนสี่ปีหกสิบสี่นะคะ แนวทางนะคะ ลาวพัฒนานะคะ สูตร สามตัวแล้วก็สองตัวบนล่าง นะคะ เผื่อเราเผื่อเราพลาดสามตัวเราก็ยังมีสองตัวรองเนาะเผื่อได้สองตัว สองตัวก็ยังดีเนาะ แต่ถ้าได้สามตัวก็ดีเนาะพี่น้อง สามตัว ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะ เดี๋ยววันนี้จะลงตารางให้ตรงกลางเลย อืม ลงตารางไว้ให้ตรงกลางเลยนะคะ ก็จะมีเก้าห้านะคะตัวเลขยีนก็ มีเท่าเก่าจะพี่น้องจ๋าแปดสี่ ตัวเลขก็มีอยู่นะแต่ทำไม งวดที่แล้วไม่มีสองเนาะ ก็เลยขาดคู่ไปเลย แต่ถ้าใครมีตัวเด่นตัวอื่นก็สามารถที่จะ จับใส่ได้นะจ๊ะพี่น้องจ๋า แต่ยีนก็ยังชอบ เต็งหนึ่งอยู่นะคะ ยีนก็จะเจาะเลยนะคะ ตัวเลขในตารางไม่มีแต่ หนึ่งยังหนักแน่นอยู่ก็เลย เอาเข้ามาด้วยเนาะ ยีนก็จะเจาะสามตัวก่อนนะคะ เจาะสามตัวก่อน หนึ่ง อันนี้ตัวเลขในตารางนี่สามารถไปลุ้นได้นะคะสองตัวก็ได้นะคะจับสามตัวก็ได้เนาะ แต่ยีนยังมีอีกตัวหนึ่งนะคะขาดอีกตัวหนึ่งเนาะ ทั้งหมดสิบตัวพอดีจ้ะพี่น้องจ๋า ชอบตัวนี้ ในสูตรของยีนมีตัวนี้เนาะอันนี้ในตารางนะคะแต่สูตรสูตรที่ยีนจะเจาะจริงๆยีนชอบตัวนี้นะ อันนี้คือเจาะเน้นๆอย่างเดียวนะคะ อันนี้คือในช่องสูตรของยีนนะคะตัวนี้ อันนี้คือตัวเลขในตารางที่ยีนเคยตีให้เนาะแต่เลขที่ยีน เจาะก็ จะมีเลขในตารางของยีนอีกสูตรหนึ่งเนาะ เอามาใส่รวมกันนะคะ ก็ในตารางนี้ก็เอามารวมกันเหมือนกันเนาะ ก็ เก้าห้า หก หนึ่ง เก้า เก้าหนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ยีนเอามาจากสูตรหนึ่งนะคะศูนย์ในตารางไม่มีนะคะ เอาสูตรมารวมกัน ก็ เจ็ดสามหนึ่ง ตัวนี้สามารถที่จะไปลุ้นสองตัวได้นะคะตัวตัวที่เจาะสามตัวยีนจะเจาะอีกสูตรหนึ่งนะคะ ในตารางของยีนนะคะ เก้าศูนย์สาม สามศูนย์ห้า หก หกห้าศูนย์ สามสองหนึ่ง วันนี้ไม่ได้ใส่เบิ้ลนะคะวันนี้ วันนี้ไม่ได้ลงเลขเบิ้ลนะคะวันนี้เจาะอย่างเดียวจะพี่น้องจ๋าแต่ก็จะมีตัวเจาะสองตัวให้ด้วยนะคะ คือเจาะเน้นๆอย่างเดียวจ้ะ นี่ ห้า สี่หก วันนี้เอาแค่นี้พอเก้าชุดพอไม่ต้องเยอะเนาะ แล้วก็เจาะสองตัวนะคะ สองตัวก็คือเจาะเน้นๆอย่างเดียวเนาะ ตัดหางเอาละกัน ศูนย์หก ก็ ศูนย์ห้า สองหนึ่ง สามหนึ่ง ก็ยังชอบหนึ่งอยู่นะคะก็ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า หนึ่งห้า หนึ่งหก ก็ อันนี้ก็ชอบอยู่นะ นี่ก็ยังชอบอยู่ ตัวหนึ่งเนาะ เอาหกหกแล้วกัน อันนี้ก็สูตร สูตรสูตรสูตรสามตัวสองตัวนะคะ วันนี้ไม่เจาะเบิ้ลนะคะวันนี้ อืม สำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้ชมเป็นแนวทางได้นะคะหากท่านใดไม่ชื่นชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ สำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบก็ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ยีนด้วยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าสวัสดีค่ะ